เจ็ดวันเจ็ดอย่างวันนี้จะว่ากันด้วยเรื่องของเจ้าบุญหล่น เจ้าบุญหล่นเป็นหมู เขาจะเอาไปโรงเชือดอยู่แล้ว ปรากฏไอ้บุญหล่นหล่น ร่วงลงมาจากรถ งานนี้ได้ชื่อบุญหล่นก็บอกอยู่แล้วว่าจะรอดหรือจะร่วงอ่ะไปติดตามในเจ็ดวันเจ็ดอย่างวันนี้ครับ
ทำเอาคนที่ขับรถผ่านไปมาทั้งลุ้นทั้งงง แถมหัวใจจะวาย จู่ๆมีหมูเพศเมียไซส์บิ๊กเบิ้มนอนแน่นิ่งอยู่ริมเกาะกลางบนถนนมิตรภาพจังหวัดสระบุรีครับ ฝนก็ตกถนนก็ลื่นรถวิ่งกันชิว แล้วดูน้องหมูนิ่งไม่ไหวติ่ง สงสัยลาโลกไปแล้วแน่ๆ
รถปิกอัพเขาขับตามตามรถหมู
จอดดูใช่ไหม
แล้วเขาเห็นว่ามันตกจากรถเลย
เออ
เขาก็จอดรอกันตั้งแต่ตีสองแล้วรอรถรถมามารับหมู
อ๋อ
รอเฝ้าหมูให้เขามาช่วยดูหมูให้หน่อย
อ๋อ
โธ่ตกมาจากรถ คนขับก็ขับไปไม่ได้จะสน ทั้งชาวบ้านและกู้ภัยสระบุรีต่างมาดูใจกันยกทีม คุณผู้ชมว่าน้องหมูรอดไม่รอดไปลุ้นกัน
ครับเมื่อกี้
เมื่อกี้เขายกหัวอยู่
เฮ้ยใจเย็น เออเฮ้ยมันเจ็บดีกว่าอุ้ม เออ
อูดอูดร้องตอบรับเรียบร้อย จะรอช้าอยู่ใหญ่ พี่ๆกู้ภัยรุมใช้เชือกคล้องแล้วช่วยกันหาหมูขึ้นรถ เล่นเอาหอบ เหมือนไปแข่งยกน้ำหนักโอลิมปิก
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
เรื่องหมูหมูที่ไม่หมูเลย เหงื่อท่วมยิ่งกว่าตากฝนซะอีก สุดท้ายน้องชีวิตพลิกผันหักมุมยิ่งกว่าละครช่องเจ็ด หลวงพ่อวัดป่าข้าวสารใต้ท่านเมตตา รับน้องหมูไปรักษาและดูแลต่อที่วัดครับ และตั้งชื่อใหม่ไพเราะว่าเจ้าบุญหล่น เริ่มต้นจากหล่นกลางถนน ตอนจบหล่นที่วัด ดีไม่ไปหล่นที่โรงเชือด สภาพ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ